ครับผมนะครับ สวัสดีนะครับพี่น้องนะครับ เซียนแหนะครับ เซียนน้อย เซียนใหญ่นะครับ บ่ว่าสิเป็นหน้าใหม่หน้าเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้นะครับพ่อใหญ่จวดนะครับ พ่อใหญ่จวดนะครับ สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ วิธีการตักแหนะครับ วิธีต่อแหนะครับ ว่าเขาตักแนวใดนะครับ เขาเฮ็ดแนวไหนนะครับ ทำแบบไหนนะครับ มาเบิ่งซ่าๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ การตักแหครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ ซ่าๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ซ่าๆครับ นี่ครับ นี่ครับ มือนี่จับนะครับ นี่ครับ มือนี่ดีดขึ้นครับ นี่ครับ ซ่าๆเด้อพี่น้อง นี่ครับ ตักได้นี่ครับ นี่ครับ วิธีนะครับ วิธีต่อแหเอ็นนะครับ พี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่จวดนะครับ นี่ครับ ตักนะครับ นี่ครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนก็ดึงลงมานะครับ พี่น้อง เอามือนะครับ แล้วก็สอดนะครับ พี่น้อง เบิ่งชัดๆครับ นี่ครับ ซ่าๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตักสองเทื่อพี่น้อง ตักสองครั้งนะครับ นี่ครับ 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 อันนี้ก็ตักด้านใต้นะครับ ตักตาหนึ่งนะครับ นี่ นี่ครับ ซ่าๆพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ตักนะครับ นี่ครับ ผู้จะเฮ็ดแหเอ็นนะครับเด้อ ใครก็ซื้อเขานะครับ นี่ครับ ตักนะครับ ซ่าๆพี่น้องให้เบิ่งซ่าๆครับ นี่ครับ นี่ครับ ด้านบนนะครับ นี่ครับ ตักตาหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เบิ่งครับพี่น้องนะครับ ด้านบนนะครับ นี่ครับ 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 ตักนะครับ อันนี้เป็นแหใหญ่นะครับ ผมเฮ็ดนะครับ มื้อนี้นะครับ ท่อนสุดท้ายครับ ท่อนสุดท้ายนะครับ ท่อนที่เจ็ดนะครับ นี่ครับ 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 การตักนะครับ นี่ครับพี่น้อง ปัญหามันคือตัวนี้แหละครับ ตักนะครับ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเร็วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ วิธีตักแหเอ็นนะครับ พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ตักขึ้นนะครับ นี่ครับ ดึงเบิ่งชัดๆพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เบิ่งครับพี่น้อง สอดนะครับ ดึงไว้นะครับ แต่ละตานะครับ ต้องตักสองเทื่อนะพี่น้องนะครับ ตักสองครั้งนะครับ นี่ครับ ด้านบนนะครับ นี่ครับ ชัดๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปะข้าง ยามปะข้างครับ ปะแบบใดก็ได้นะครับ พี่น้องเบิ่งตัวอย่างนะครับ แหเก่านะครับ แหพี่น้องนั่นล่ะนะครับ นี่ครับ ตักหนึ่งตานะครับ ตักนี่ครับ ดึงขึ้นนะครับ มือนี่ดีดที่พี่น้อง ดีดขึ้นนี่นะครับ ดีดขึ้นนะครับ จับไว้นะครับ นี่ครับ สอดครับ สอดด้านใต้นี่ครับ นี่ครับ ซ่าๆเด้อพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เฮ็ดซ่าๆพี่น้องเบิ่งครับผม นี่ครับ นี่ครับตักช้าๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนมันจอดกันนะจนมันจุดกันนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นแหสองเส้นนะครับสองเส้นครึ่งเบอร์ยี่สิบนะครับนี่ครับ ซาๆนะครับ นี่ครับซาๆนะครับ ตัวนี้ท่อนที่เจ็ดนะครับท่อนสุดท้ายนะครับ แหสิบสองศอกนะครับสองเส้นครึ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นแหสั่งทำนะครับ นี่ครับ นี่ครับตักสองนะครับ อันนี้ท่อนสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ แต่ละตานะครับ ตักสองเทื่อครับ นี่ครับ ตักสองครั้งนะครับ แต่ละตานะครับ เพื่อความ บ่ให้หลุดนะครับ นี่ครับ นี่ครับซาๆนะครับ ซาๆนะครับ นี่ครับเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆจังซี่ครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนนะครับ จนจอดกันนะพี่น้องนี่ครับ นี่ครับทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนจดกันนะครับ ปะขางบ่ยากนะพี่น้องเด้อปะขางนะครับ พี่น้องเบิ่งตัวอย่างนะครับ ครับ แหเก่านะครับแหเก่าตามพี่น้องมีนั่นแหละนะครับเบิ่งตัวอย่างนะครับ บ่ยากนะครับ มื้อนี้พ่อใหญ่จ้วดนะครับ มาสาธิตวิธีนะครับ การตักแหนะครับช้าๆนะครับ นี่ครับ พี่น้องเบิ่งดนๆครับ นี่ครับ นี่ครับ ช้าๆนะครับ นี่ครับ ช้าๆนะครับ พี่น้องเข้าใจได้อพี่น้องเด้อนะครับ ผู้บ่อยากซื้อนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ท่อนสุดท้ายเด้อพี่น้องครับท่อนสุดท้าย นะครับ เนี่ยสองเซนครึ่งนี่ความ ความยาวของไม้มันห้าสิบตานะครับ ความยาวสุดไม้ห้าสิบตานะครับ ความยาวมันนะครับ พี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ นี่ครับซาๆนะครับ นี่ครับซาๆนะครับ นี่ครับสอดนะครับ นี่ครับตักสองเทื่อนะพี่น้องเด้อนะครับ ตักสองครั้งนะครับ ครับแต่ละตานะครับ ตักสองครั้งด้านบนด้านล่างนะครับ สองครั้งนะครับ พี่น้องเฮ็ดสัมผัสนะครับมือว่างมือกับการว่างมือนะครับ ให้ว่างคือผมนะพี่น้องเด้อนะครับจังเร็วนะครับ ผมเฮ็ดแหทีในมือละผืนครับ นี่ครับ ผมเฮ็ดเร็วนะครับเฮ็ดแหนี่นะครับ คราวเดียวแล้วคราวเดียวแล้วนะครับแป๊บเดียวนะครับเสร็จนะครับ การทำแหนะครับ ถ้าพี่น้องจับ สัมมันสิสัมผัสกันเลยครับมือมือเฮานี่นะครับ ถ้าจับคือผมนะครับ นี่คือสูตรพ่อใหญ่จวดนะครับ นะครับ เฮ็ดช้าๆนะครับการดึงขึ้นนะครับ นี่ครับทกขึ้นแล้วมือนี่ส่วนขึ้น จับไว้นะครับส่วนขึ้นนะครับจับไว้พี่น้องถนัดซ้ายถนัดขวานะครับ เฮ็ดได้ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ช้าๆนะครับตักสองครั้งนะครับ เรื่อยๆนะครับ เฮ็ดไปนะครับพี่น้องบ่ได้ซื้อเขานะครับผู้เซียนแหนะครับ ซื้อเพิ่นก็แพงครับผืนละพันกว่าครับ สองพัน ก็มีครับผืนแหที่นะครับ แหปลาเลี้ยงผืนละหมื่นนึงมีพี่น้องนะครับ นี่นะครับ การเฮ็ดแหได้พี่น้องเด้อนะครับบ่ยากครับถ้าพี่น้องเข้าใจครับ บ่อยากซื้อพี่น้องผมบ่อยากให้พี่น้องซื้อนะครับผู้เซียนแหนะครับ ซื้อเพิ่นมันก็หลายตังค์นะครับ นี่ครับ เฮาเฮ็ดเร็วมันก็เลยได้ไวครับพี่น้องแหห่างพ่อใหญ่จวดได้มื้อละสามผืนครับ แหห่างนะครับแหเจ็ดเส้นนะครับ แหที่นี่พ่อใหญ่จวดสิได้มื้อละผืนครับ นั่งใส่จนเหงาแล้วพี่น้อง สู้สิได้นะครับ บ่ลุกไปไสนะครับนั่งตลอดนะครับ ถ้าลุกแล้วมันเคิกนะครับมันเสียเวลานะครับ นะครับ การเฮ็ดแหนะครับ พี่น้องเฮ็ดผืนแรกนะครับพี่น้องอาจจะบ่เข้าใจนะครับ ผืนแรกนะครับไม่เข้าใจนะครับผืนสองผืนสาม นะครับมันจะมาเองนะครับเฮาสิฮู้ เฮาสิเข้าใจเองว่ามันเป็นแนวใดนะครับ เฮ็ดแหเอ็นนี่ แหเอ็นนี่ทันดีนะครับตึกปลาหมานนะครับ แหเอ็นนะครับน้ำไหลนะครับน้ำ แห ตึกน้ำไหลนะครับ ทันปลาไม่เหมือนแหด้ายนะครับแหด้ายนี่มัน ความทนมันมันมีจริงแต่มันไม่ทันปลานะครับ ความเร็วนะครับ มันไม่ทันปลานะครับเวลาน้ำไหลนะครับ แหเอ็นนี่จะ มันจะทันปลานะครับ แหพื้นนี้ เอฟ ซี สั่งนะครับ ลูกห้าโลขึ้นนะครับ แหพื้นนี้ครับสิบสองศอกนะครับ ผูเผาแล้วสิบสองศอกนะครับ นี่นะครับ พี่น้องเฮ็ดเบิ่งนะครับค่อยๆหัดไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ซื้อมาครับเฮ็ดมาหัดเอานะครับคันบ่อยากซื้อเพิ่นนะครับ ซื้อเพิ่นก็แพงนะครับ นี่ครับแหพื้นนี้นะครับสิบสองศอกนะครับ ท่อนนี้เป็นท่อนสุดท้ายที่พี่น้องนะครับ นี่นะครับ ผมสิพี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับ ท่อนนี้นะครับเขานับนะครับหนึ่งนะครับ หนึ่งสองสามสี่นะครับสี่ตาครึ่งนะครับ ท่อนนี้นะครับท่อนแรกนะครับสี่ตาครึ่งแล้วก็เจ็ดสิบห้าตาได้อพี่น้อง ท่อนสองครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดนะครับ ท่อนสองนี่เจ็ดตาครึ่งนะพี่น้องนะครับท่อนสองเจ็ดตาครึ่งนะครับ เจ็ดตาครึ่งนะครับ เจ็ดตาครึ่งท่อนแรกเจ็ดสิบห้าท่อนสอง ร้อยห้าสิบ ท่อนที่สามสามร้อยครับ นี่ครับท่อนที่สามสามร้อยนะครับเบิ่งความยาวครับหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่ตาครึ่งหรือสิบห้าตาครึ่งก็แล้วแต่พี่น้องครับนี่ครับท่อนที่สามนะครับท่อนสี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนะครับ สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดตาครึ่งนะครับหรือจะเอายี่สิบห้าตาครึ่งครับอย่าเกินนี้ครับมันจะบ่ออกนะครับมันจะไม่แตกนะครับ นี่ครับ นะครับท่อนหนึ่งนะครับท่อนสองท่อนสามท่อนสี่นะครับท่อนที่ห้านะครับ นะครับ ท่อนที่หกนะครับท่อนที่เจ็ดนะครับสุดท้ายครับ นี่ครับท่อนที่เจ็ดครับท่อนสุดท้ายนะครับนี่ท่อนที่เจ็ดนะครับ ยังบ่แล้วนะครับนี่ครับท่อนที่เจ็ดนะครับ ท่อนแรกครับมาสรุปครับท่อนแรกนะครับ ท่อนแรกเจ็ดสิบห้าตา ท่อนที่สองสามร้อยห้าสิบนะครับ ท่อนที่สามสามร้อยนะครับท่อนที่สามสามร้อยนะครับ ท่อนที่สี่หกร้อยตาพี่น้องอ้อมตีนนะครับท่อนที่สี่หกร้อยตา นะครับ ท่อนที่ห้านะครับ ท่อนที่ห้าเก้าร้อยตาได้พี่น้องด้วยนี่นี่ครับก็ท่อนที่ห้า นะครับท่อนที่หกหนึ่งพันสองร้อยตานะครับ ท่อนที่เจ็ดนะครับหนึ่งพันห้าร้อยตานะครับ ครับมาเบิ่งการต่อครับ ครับท่อนแรกครับตักสองนะครับตักสองตลอดตักสอง ตักสองนะครับจากร้อยห้าสิบเป็นเป็นจากเจ็ดสิบห้านะครับท่อนแรก ตักสองนะพี่น้องตักสอง จากเจ็ดสิบห้าแล้วเป็นร้อยห้าสิบครับ นี่ครับท่อนสองร้อยห้าสิบ ท่อนที่สามก็ตักสองนะพี่น้องนะครับนี่ครับตักสองคือกัน จากร้อยห้าสิบเป็นสามร้อยครับ เป็นสามร้อยนะครับ นี่ท่อนที่สามครับท่อนที่สี่ครับ ท่อนที่สี่ก็ตักตักสองตาด้วยพี่น้องนี่ตักสองตาคือเก่าครับนี่ตักสองตานะครับ จากสามร้อยนะครับ เป็นหกร้อยฮะเป็นเป็นหกร้อยเต็มครับพี่น้องหกร้อยนะครับ มาที่นี่ครับ จากหกร้อยครับ บานนี้ ท่อนที่ห้าครับ ท่อนที่ห้านี่ ตักสองตักหนึ่งตักสองตักหนึ่งนะครับด้านใต้นะครับนี่ท่อนที่ห้านะครับ นะครับท่อนที่หกครับ นี่ครับ ท่อนที่หกนะครับ ตักสองตักสองตักหนึ่งตักสองตักสองตักหนึ่งตักสองตักสองตักหนึ่งนะครับสองตาแล้วก็หนึ่งตาแล้วก็สองตา ครับตักสองแล้วก็ตักหนึ่งตักหนึ่งนะครับ ตักสองแล้วก็ตักหนึ่งตักหนึ่งนะครับท่อนนี้ครับตั้งแต่ผมอาจจะพูดผิดแน่นะครับ ท่อนสุดท้ายครับ ตอนสุดท้ายนี่คือ ตักสองแล้วก็ตักหนึ่งตักหนึ่งตักหนึ่งแล้วก็ตักสองนะครับ บาสามตาได้พี่น้อง ตักสองตักหนึ่งตักหนึ่งตักหนึ่งแล้วก็ตักสองนะครับ ตักสองตักหนึ่งตักหนึ่งตักหนึ่งแล้วก็ตักสองแล้วก็ท่อนสุดท้ายนะครับ นี่แหละครับการเฮ็ดแหใหญ่เด้อครับพี่น้อง บ่ยากเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผู้เข้าใจครับ อยากได้นะครับซื้อเพิ่นก็แพงครับเพิ่นละ บ่กี่บ่น้อยบาทครับพี่น้องนะครับ เงินแหงหายากครับช่วงนี้นะครับ พี่น้องเฮ็ดเอานะครับเฮ็ดได้นะครับพอเฮ็ดได้เฮ็ดเอานะครับ นี่นะครับ คลิปนี้ครับพ่อใหญ่จวดนะครับ มาบอกพี่บอกน้องนะครับ สั้นๆนะครับ การเฮ็ดแหใหญ่นะครับ การทำแหใหญ่นะครับต่อวนนะครับ พี่น้องต่อวนเด้อพี่น้องเด้อนี่ นะครับ นี่ครับต่อวนนะครับสิบสองศอกนะครับแหใหญ่นะครับ แหตึก ตึกเรือนะครับแหเรือเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับ คลิปนี้พี่น้องก็ กดติดตามให้นำเนี่ยนะครับ นะครับทำคลิปต่อๆไปนะครับนี่ครับ วิธีทำแหใหญ่นะครับสิบสองศอก เขาทำกันอย่างไรนะครับ สูตรพ่อใหญ่จวดนะครับ สุดยอดครับผม คลิปนี้ครับ มีแนวฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี้ครับ ขอ กราบสวัสดีครับ